เดี๋ยวผม ลองดู หมอเอกที่เขาว่ากันว่า เดือดเหรอ กำลังกำลังมาเลยเหรอ หมอเอก โหนกระแสเหรอโอ้ พิมพ์คำว่าหมอเอกมือขึ้นเลยหมอเอกฝ่ามือพลังจิตหมอเอกพลังจิต หมอเอก ฝ่ามือพลังจิตเนี่ยเหรอ โหนกระแสอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตท้าสาธารณสุขมาพิสูจน์การรักษา Holy Jesus ถึงกับท้าสาธารณสุขเลยเหรอ อาจารย์เอกโชว์พลังถีบรักษาผู้ป่วยกลับมาวิ่งได้ โชว์พลังถีบรักษาผู้ป่วยคือรักษาโดยการถีบเหรอ เปิดคลิปอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตรักษาวิษณุไกรบุตร จนขยับมือได้คล่อง อาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิต ตบถีบรักษาโรค หมอเอกฝ่ามือพลังจิตล้วงคอรักษาคนใบ้จนพูดได้ Holy Jesus อันนี้คือสิบเอ็ดเดือนที่แล้ว คือได้สิบเอ็ดเดือนที่แล้วทำได้ขนาดนั้นทำไมเพิ่งมาบูมอ่ะ ผมขอดูของสิบเอ็ดเดือนที่แล้วก่อนแล้วกันนะ
เห็นด้านหลัง
นี่คือนี่ สิบเอ็ดเดือนที่แล้วเลยนะครับข่าวของช่องอมรินทร์ทีวีคนดูแสนกว่าคน ขอให้อาจารย์เอกรักษาคนป่วยโรคเรื้อรังหายจากโรคภัยไข้เจ็บมานาน เพราะคนป่วยทรมานมานานขอให้อาจารย์เอกมีสุขภาพแข็งแรงเพื่อรักษาคนให้นานๆค่ะ เคสนี้ดีกว่าน้ำมนต์เหล็กไหลแน่เจ๋งจริงๆเมืองไทยมีการรักษาทางเลือกให้เลือกเยอะเลยพลังจิตพลังสมาธิดีมาก ผมว่า คือพลังถีบกับพลังจิตมันน่าจะคนละพลังกันนะ ตบถีบรักษาโรคมัน มันพลังเดียวกันเหรอหรือว่าก็คือ ส่งพลังจิตผ่านฝ่ามือผ่านฝ่าเท้างี้เหรอ อ่าเราเราลองมาดูกันดีกว่าว่ารายละเอียดข่าวเป็นยังไง
หลังไหมเดี๋ยวนี้เราต้องฟังหูไว้หูเวลาเห็นใครแชร์ในโลกโซเชียล
ทำไมครับแล้วมันจะยัง
ใช้พลังฝ่ามือปล่อยพลังจิตรักษาโรคได้
ได้ด้วยเหรอ
นี่ไงได้ด้วยเหรอมันเป็นการตั้งคำถามทีมข่าวอมรินทร์เลยต้องอยากจะพิสูจน์นะคะไปเจอเจ้าตัวว่าไอ้ฝ่ามือพลังจิตที่รักษาโรคคนพูดไม่ได้พอแค่เอามือล้วงเข้าไปในลิ้นแล้วก็กดแล้วก็ตี้ตี้ตี้ทำเสียงเงี้ยแล้วพูดได้เลย
พูดพูดไม่ได้ครับผม คุณพี่แฟนคุณพี่เป็นอะไรมานะ ไปเป็นอะไรมาไปเป็นอะไร
มันเป็นไปได้หรือดูคลิปที่ถูกแชร์กันก่อนค่ะ
ล้มแล้วก่อนหน้านี้พูดไม่ได้
ก็พอล้มมาปุ๊บเนี่ยพูดไม่ได้เลย
ไหนลองนับหนึ่งดิหนึ่งสองสามได้ไหม
ล้มแล้วพูดไม่ได้เลย
แต่ปกติเขา
อ่าหนึ่งสองสามลองพูดได้ไหม นั่น เออค่อยๆเออลิ้นเขาเริ่มออกมาแล้ว
เอาครับ
เมื่อก่อนผมเคยหัดให้เขาพูดอยู่ หัดให้นับก็พอนับหนึ่งถึงสามนี่มัน
ไม่ได้
อย่ากัดนะ
วนกลับไปแล้วกลับมาสามห้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็วนกลับไปจำเหมือนสมองเขา
อย่ากัดมือนะเออ
ไม่กลับมา
แล้วยังไงอ่ะแล้วตี้ตี้แค่เนี้ยเหรอ
ใช่แล้วจากพูดไม่ได้เป็นอัมพฤกษ์พูดได้
พูดพูดไม่ได้
เดินไม่ได้ก็เดินได้
โอ้โหนี่เก่ง
คุณพี่แฟนคุณ
จะปล่อย
กว่าหมอแผนปัจจุบันอีกนะเนี่ย
พี่เป็นอะไรมานะ ไปเป็นอะไรมา
นั่นนะสิสงสัยแพทย์แผนปัจจุบันจะตกงานกันหรือเปล่าทีมข่าวเลยขอไปที่สำนักที่ตำหนักเขาเลยคุณผู้ชม
เออ
ล้มแล้วพูดไม่ได้เลย
ไปตำหนักอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตหรือว่านายกีรติสมคิดอายุห้าสิบเจ็ดปีอยู่ที่ซอยนิมิตรใหม่
ไหนอะ ในคลิปก็ไม่เห็นมี ว่า คนคนนี้กลับมาพูดได้นี่ ไอ้ปี้ปี้ตะกี้มันเป็นอาจารย์เอกเขาปล่อยพลังจิตไม่ใช่เหรอเขาเอานิ้วล้วงแล้วเขาแบบปี้ปี้ไม่ใช่เหรอแต่ว่า ไม่เห็นมีคลิปว่าเขาพูดได้เลยถ้าพูดได้เลยมันก็น่าจะอยู่ในคลิปนี้แล้วปะ
สี่สิบเก้านะคะแถวสามวาตะวันออกคลองสามวากรุงเทพนั่นแหละเป็นบ้านของอาจารย์เอกเขาเอง
หนึ่งถึงสามเลย
ซึ่งเป็นบ้านที่ไม่ใช่พื้นที่สำหรับรับรักษาคนที่มา
เป็นบ้านพักส่วนตัวใช่ไหม
ใช่เป็นบ้านส่วนตัวค่ะแต่ว่าเราไปเจอภรรยาคุณจิราพรอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นภรรยาของอาจารย์เอกบอกว่าศาสตร์เนี้ยมันคือการใช้จิตอาจารย์เอกจะใช้
อ๋อนี่คือเริ่มพูดได้แล้วเหรอนี่คือในคลิปคือเริ่มพูดได้แล้วเหรอ
ฝ่ามือผนวกกับจิตอันแข็งแกร่ง
แขนเห็นยืดได้
อืม
ศึกษาเล่าเรียนร่ำเรียนมานะคะด้วย
ก็ยังชั่ว
ฝ่ามือพร้อมกับจิตอันแข็งแกร่ง
การฝึกพลังสมาธิกับอาจารย์เสน่ห์ที่จังหวัดเลย
พูดไม่ได้ครับ
ผมบอกเลยว่า อันนี้คือมิสเตอร์บีสเมืองไทยเลย คุณเห็นคลิปมิสเตอร์บีส ช่วยแบบว่า ออกค่าใช้จ่ายให้แบบว่า คนตาบอดเขาได้ผ่าตัดแล้วก็ทำให้กลับมามองเห็นได้ปะ อันนี้คือมิสเตอร์บีสเมืองไทยเลยนะแต่ว่าไม่ต้องไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้น คือแค่เดินไปหาแล้วก็ ปี้ ปี้ จบ บอกเลยว่าของไทยอ่ะยิ่งกว่าระดับโลก
ตั้งแต่เล็กๆแล้ว แล้วฝึกมาเนี่ยนะคะ สมัยตั้งแต่เป็นบวชเณรที่วัดติดกับแถวลาวเนี่ยแหละกว่าสิบปี
ดูดูปี้ไม่หยุดเลย อันนี้คือเป็นภรรยาของใครเอ่ย ผมก็ไม่ได้ฟังตะกี้กำลังตะลึงกับพลังของอาจารย์อยู่
แล้วมาเรียนรู้กับปู่ฤาษีปู่ฤาษีอีก ฝึกปฏิบัติอย่างเคร่งครัด วันหนึ่งจะทานเพียงถั่ว ถั่วเขียวเจ็ดเม็ด แล้วก็อยู่
กินถั่วเขียววันละเจ็ดเม็ดแล้วไม่กินอย่างอื่นเลย นี่อ่านดราก้อนบอลมาปะเนี่ย ถั่วเซียนปะเนี่ย What นอกจากจะมีพลังจิตแล้วยังขายถั่วเซียนด้วยปะเนี่ย
ในศีลในธรรมอย่างเคร่งครัด ฝึกมาเรื่อยเปิดเรื่อยไปค่ะ ตอนแรกก็รักษาเฉพาะ
<laughs> ฝึกมาเรื่อยเปื่อย <laughs> คือคนอ่านข่าวยังจะหลุดอะ <laughs>
เพราะเพียงแค่คนในครอบครัวนะ คนป่วยอย่างนี้แล้วก็หายในครอบครัวหาย หลังจากนั้นวิชาแก่งกล้าขึ้น เริ่มรักษาผู้คนคนอื่นๆ
อืม
นอกเหนือจากครอบครัว แล้วมันก็เลยกลายเป็นดังพลุแตกอะไรทำนองนั้นล่ะค่ะคุณผู้ชม
อาจารย์เอกนะครับอาจารย์อย่าเพิ่งนะครับอาจารย์เอกนะครับอันนี้เขาเป็นอาการ
ก็คือดังเป็นพลุแตก แต่ว่านี่คือคลิป สิบเอ็ด เดือนที่แล้ว ทำไมผมเพิ่งมารู้จักวะ
ก็เริ่มมีคนยอมรับแล้วก็
เจ็บ ข้อแขนนะครับเป็นชาวมาเลเซียนะครับ
ถามว่า
ลองของฝ่ามือพลังจิตรักษา
อยากพิสูจน์นะครับว่าจริงไหมนะครับ
ที่รักษามามีอาการแบบไหนบ้าง ภรรยาเขาบอกว่าเคยรักษาผู้ป่วยตาบอด อาจารย์จะใช้ฝ่ามือพ
นี่ รักษาผู้ป่วยตาบอดเห็นปะ ผมบอกแล้ว มิสเตอร์บีนเมืองไทย อาจารย์เอกอะ
ลังจิตในการค้นหาจุดที่จะปล่อยพลังรักษา โดยแต่ละจุดนั้นนะคะไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าผู้ป่วยจะป่วย เป็นยังไงตรงจุดไหน แต่แค่พอรู้ว่าตรงนี้สมมติพี่โจ๊กตาบอดเนี่ย
ครับ
เขาก็จะปล่อยพลังไปตรงช่วงที่เขาอยากจะรักษาหลังจากนั้นอาการก็จะเริ่มดีขึ้น
อืม
โอ้โฮ
ภาพต่างๆที่ไม่เคยเห็นก็กลับมามองเห็น
โอ้โฮ
คนก็บอกปากต่อปากกันแบบนี้ล่ะค่ะ
อืม
เป็นที่ยอมรับของคนหมู่มาก นี่ภรรยาเขาให้ข้อมูลด้วยนะคะ
อ๋อ นี่เป็นภรรยาของอาจารย์เอกเลย ที่เขาให้ข้อมูลว่าแบบ การรักษาคือทำยังไง
ถามว่าชาวบ้านที่มีการนำคลิปรักษาไปโพสต์ใน
ผมรู้ว่าพี่มีพลังเยอะกว่าครับ
ขอบคุณคุณดีมคลาสด้วยครับสำหรับ สี่สิบ เม็ด แล้วก็ขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวผมนะครับ แต่ว่า คือตอนแรกก็คิดแหละว่าน่าจะ พอวัดกับอาจารย์เอกได้ แต่ว่าพอ พอมาดูปาฏิหาริย์ในคลิปนี้ก็เริ่มรู้สึกหวั่นๆแล้วว่ามัน มันไม่น่าใช่ ผมว่าน่าจะคนละระดับเลย ผมน่าจะอยู่แบบว่า ด้าน ด้านล่างเขาอยู่
โซเชียลอะไรแบบนี้รู้สึกยังไงเจ้าตัวบอกตกใจแล้วก็ตื่นเต้นมากแต่ตัวเองไม่ได้หลอกลวงประชาชนนะคะทีนี้ทีม
เฮ้ย ใครไป คิดว่าอาจารย์เอกเขาหลอกลวงประชาชนวะเนี่ย ไปคิดอย่างนั้นได้ยังไง ลบหลู่ชัดๆนะ
ข่าวนอกจากไปเจอภรรยาแล้วมีโอกาสยังไม่ได้เจอตัวอาจารย์เอกเลยนะแต่ได้พูดคุยค่ะพูดคุยกับอาจารย์เอกเลยทางโทรศัพท์
อา อ๋อ
อาจารย์เอกบอกว่าเป็นศ
นึ นึกว่าไม่ได้เจอตัวนะ แต่ว่าได้พูดคุยผ่านโทรจิต <chuckles> คือ คือ คือถ้าตะกี้บอกได้พูดคุยกับอาจารย์เอกผ่านโทรจิตนี่คือผมว่าช็อกเลยนะ โอ้โฮ เชี่ยของจริง คือแบบว่าไม่ ไม่ ผมไม่ได้จะลบหลู่ว่าอาจารย์เอกไม่ใช่ของจริงนะ แต่ว่าของจริงหมายถึงแบบอีกระดับหนึ่งขึ้นไปอีกแล้ว กว่าที่ผมแบบคิดเอาไว้ เออ ตอนแรกคิดว่าแบบ โอ้โฮ แค่รักษาผ่านแบบฝ่ามือนี่ก็ ก็สุดแล้วนะ แต่คืออันนี้คือสามารถแบบสื่อสารผ่านโทรจิตได้ก็คือแบบมัน มันเหนือเซียนขึ้นไปอีก
ศาสตร์พลังจิตใช้รักษาโรคต่างๆพวกเรื่องกระดูกระบบประสาทมีทั้งคนใบ้ที่พูดไม่ได้ทำให้พูดได้คนเดินถือไม้เท้ามาจนรักษาให้เขาไม่ต้องไปพึ่งไม้เท้าอีกนะคะก็ใช้พลังจิตตัวเองนั่นแหละ
อืม อืม โอ้โฮ นี่ Chiropractic ด้วยนะ อันนี้ Chiropractic แต่ว่าเป็นแบบ เรียกว่าการแพทย์ผสมผสานกับพลังจิต คือถ้าเป็นแบบว่าหมอจัดกระดูกทั่วไปก็คือจะใช้มือเปล่ากับกล้ามเนื้อใช่ไหม แต่อันนี้คือถ้าสมมุติว่าคุณมองด้วยตาเปล่าเนี่ย ก็อาจจะเห็นเป็นการจัดกระดูกทั่วไป แต่ว่าสมมุติว่าคุณ เอ่อ คุณใช้เงียวเนี่ย คือคุณแบบว่า เอ่อ รวบรวมเนนมาไว้ที่ดวงตาเนี่ย คุณจะเห็นออร่าขึ้นมาเลยนะครับ ส่วนใครที่ เอ่อ ไม่มีเนนเนี่ยก็ ไม่จำเป็นต้องเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะ ฟังหูไว้หูเรื่องพวกนี้นะครับผม
เป็นศาสตร์เกี่ยวกับพลังจิตต้องควบคุมจิตใจให้แข็ง
อืมอืมโอ้โฮ ดูดิ ดูดิ เนี่ยคือทุกครั้งที่แบบกดเข้าไปเนี่ย คุณจะเห็นเลยว่าออร่าเนี่ยมันพุ่งเข้าไปแบบด้านหลัง
แกร่งเท่านั้นเอง
อืม
ฟังเสียงที่เราพูดคุยกับ
นี่ดูทรงแล้วนะ คนนี้เนี่ยจากเดินได้เนี่ย พอโดนเข้าไปปุ๊บเดินไม่ได้แล้ว พลังแกร่งกล้ามาก ดูทรงแล้ว
อาจารย์เอกสักหน่อยค่ะ
อืม เสร็จแล้วตะกี้ นอนราบสบาย
สมองแล้วก็เขาพูดไม่ได้ สมองเขาแล้วก็ยกแขนยกขาเดินเองไม่ได้ ต้องพยุงต้องประคองต้องอุ้มเลยไม่ใช่พยุงพยุงอย่างเดียว
อืม ครับ
อืม
ต้องอุ้มมาเสร็จแล้วเราก็ใช้พลังจิตในการช่วยเหลือเขา
อืมตอน
อืม
นะ
ตอนนั้นรักษาอยู่นานไหมครับอาจารย์
ประมาณสักไม่ถึงยี่สิบนาที
ไม่ถึง
โอ้โฮ ทำอะไรไม่ได้เลย ไม่ถึง ยี่สิบ นาที เป็นไงต่อครับ?
ยี่สิบนาที
ครับ
อ๋อ
ก็ดีขึ้นพูดได้แล้วก็เดินเอืงกลับบ้านเองได้
อ ม
ครับ
อืม
ไม่ออกปากไม่ออกเสียงเลย
อืม
อืม
ครับเพราะว่าลิ้นเขาลิ้นเขาแข็ง
ครับ
อ่าแล้วก็ช่วยปรับเลือดปรับอะไรให้เขา
อืม
อืม
เนี่ยพวกนี้
ปรับเลือดได้ด้วยนะ นี่คือระดับแบบว่าของจริง
นี่อยู่ที่อุบลเนี่ยมีประมาณน่าจะยี่สิบกว่าคนนะยี่สิบกว่าคิวเขาโทรนัดมาก็คือพวกกระดูกเอ่อพวกปวดหลังกระดูกทับเส้น
อืม
เอ่อพวกเป็นไมเกรนพวกกรดไหล
อืม ครับ
อืม
ย้อน
ครับ
เอ่อพวกเส้นเลือดตีบพวกนี้แหละฮะ
อืม
ครับค่าครูก็เอาเอาคือบางคนมายากจนเรา
อืม
เออพี่โจ๊กอาจารย์แกยืนยันนะว่าตอนนี้แกอยู่ที่อุบล
นี่ วิชาฝ่ามือพลังจิต การใช้ฝ่ามือรักษาผู้ป่วย ต้องการรักษาจุดไหน จะสัมผัสที่จุดนั้น ค้นหาจุดที่จะปล่อยพลังจิต นวดกดจุด ปล่อยพลังจิตผ่านฝ่ามือ อืม
นะคะก็ไปรักษาเดี๋ยวจะกลับมาที่นนทบุรีแล้วก็รักษาตามคิวมีการบอกด้วยนะใครสนใจอยากจะรักษาให้ทักไลน์หรือว่านัดคิวเขาได้เขาจะมีตารางเดินสายที่หน้า
ครับ
โอ้ รัดคิวได้ด้วยนะ ใครสนใจ
Facebook เอออยากจะให้ทางด้านของสาธารณสุขมาดูแลหน่อยแต่มันอาจจะอาจจะเป็นศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งพลังจิตอันนี้ต้อง
ครับ
อืม ก็คือแบบว่า
ใช้
ยืนยันเลยว่านี่ไม่ใช่การแบบหลอกลวง ไม่ใช่การแบบโกหกประชาชนนะ ใครที่แบบอยากจะเข้าไปพิสูจน์เนี่ย ก็เข้า เข้าไปพิสูจน์ได้เลย ก็คืออาจารย์เอกแกเนี่ยของจริงนะครับผม ไม่มีการแบบ เฮ้ย คุณมาสงสัยในตัวผม ไม่ใช่ คือแกบอกเลยว่าเข้ามาพิสูจน์ได้เลยสาธารณสุข
วิจารณญาณในการรับชมจริงๆนะคะ
อ่า ของงี้คือมันไม่ลองไม่รู้นะ อันนี้คือตั้งแต่เมื่อ สิบเอ็ด เดือนที่แล้วนะ นี่ลองมาอ่านคอมเมนต์กันสักหน่อยครับ มนุษย์คนเรานั้นมีพลังจิตมีพลังในตัวเองอยู่แล้ว เพียงฝึกฝนหมั่นเพียรก็สามารถนำมาใช้ได้แล้ว พลังในร่างกายคนก็เหมือนแม่เหล็กคอยดึงดูด ลองเอามือสองข้างประกบกันดูสิ แล้วค่อยๆแยกออก แล้วค่อยๆหุบเข้าหากันทำไปเรื่อยๆ จะมีพลังในฝ่ามือ เหมือนแม่เหล็กดึงดูดกัน เนี่ยเห็นไหม คุณเบนซ์เนี่ยคือเป็นคนที่ฝึกวิชาเนนจนสำเร็จก็มีเนนขึ้นมาได้ นี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ดูนะฮะ ไม่มีอะไรนะ นี่มือเปล่า ไม่มีอะไร นี่เสื้อแขนสั้นดู แป๊บนึงนะ เห็นไหม เห็น เห็นออร่าที่ออกมาไหมครับ ต้องค่อยๆ คุณต้องตั้งใจนะ ต้องตั้งใจ เพ่ง เพ่งดู ถ้า ถ้า ถ้าไม่เคยฝึกอาจจะมองแทบไม่เห็น แต่ว่าคุณ คุณต้องใช้สมาธิเพ่งมากๆ อาจจะเห็นแบบเป็นแบบ ออร่าอ่อนๆ อันนี้เขาเรียกว่าการเช็คอินนะ อันนี้เรียกว่าการเช็คอิน แต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยต้องมาหาแบบว่า ให้ผมเนี่ยเอามือมา ปลดพลังคือปล่อยปล่อยพลังจิตเข้าไปที่แบบว่ากายหยาบก่อนเพื่อจะปลดจุด ว่าคือผ่านผ่านสื่อผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันอาจจะแบบว่าไม่สามารถส่งพลังไปได้แบบเข้มข้น โดยความคิดส่วนตัวผมคิดว่าเขามีพลังสมาธิบวกกับถือศีลมากกว่า เอ่อจึงมีบุญบารมี แล้วแต่เราให้ไปลงที่ไหนก็ได้ มือหรือดวงตาแต่มันก็หมดเป็นนะครับเพราะมันเป็นสัจธรรม ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ถาวรไม่คงที่ถ้าถาวรมนุษย์จะไม่มีวันตายขอรับ เอฟ ซี ศิษย์หลวงปู่ขาววัดถ้ำกลองเพล อุบลบอกเล่าอืม อันนี้ก็เป็นเรื่องราวเมื่อ สิบเอ็ดเดือนที่แล้วนะผมคิดว่าปัจจุบันเนี่ยอาจารย์น่าจะ เอ่อ มีพลังที่แก่กล้ามากขึ้นไปอีกอ่ะไหนเราลองลองมาดู อันนี้เป็นของ เมื่อโพสต์เมื่อวานนี้เลยนะจาก เอ่อจาก Daily News ออนไลน์นะนี่คือที่ที่อาจารย์เอกเขาไป เอ่อรักษาคุณวิษณุไกรบุตรนะครับผม อ่ะเดี๋ยวลองดู คลิปห้านาที
ปี ปีปี ลองขยับ
อืมนี่กำมือได้เลย
จำได้ไหมดีขึ้นไหม
ก่อนหน้านี้คือขยับไม่ได้
มันเบาขึ้นไหมเมื่อกี้เนี่ย มันตึงเพราะหนังมันยัง หนังมันยังแข็ง
อืม
เจ็บมันบวม ฉีดบ่อยๆนะ ฉีดบ่อย
นิ้วนิ้วนี่มันหลุดออกเลยล่ะ
นิ้วมันแตกมันร่อนหมดแล้ว
นี่คือ เขาปล่อยพลังไปที่มือขวานะแต่ว่ามือซ้ายขยับได้ด้วย คือพลังมันไหลผ่านไงมันไหลผ่านทั่วร่างกาย ตะกี้เนี่ยคุณคุณสังเกตพอเขาปล่อยพลังไปมันต้องรอรอแป๊บนึงพอพลังเข้าไปที่ฝ่ามือขวาใช่ไหมพลังมันก็ไหลผ่านแต่ว่าต้องรอ แล้วเขาก็ขยับได้
มันมันเขาเรียกว่าหนังเนี่ยมันแตกออกจากเนื้อทุกอนูขุมขน เพราะในในในเนื้อของพี่วินัยเนี่ย กับหนังเนี่ย
อืม
มันมีน้ำแทรกอยู่ทั้งหมดเลยน้ำมันซึมออกมาโดย
อืม ไม่มีเล็บแล้ว
โดยไม่มีอะไรเลย
อืม
เอาขึ้นนะ
ดู
สามารถกำมือได้มากขึ้นนะครับ
วาง จะให้กำจับนู่นจับนี่ได้สบาย จับโทรศัพท์ได้แล้วจากจับโทรศัพท์ไม่ได้มาตั้งนาน เนี่ยกำเร็วๆเลยกำอีกสักสิบรอบยี่สิบรอบเออโอ้โหจากกำจากเป็นซอมบี้มามือเก่งอย่างเงี้ยมานาน หยิบจับนู่นจับนี่ได้เอาอีกรอบนึงวางลงเอาหลังมือวางลง หลังมือกัน
เดี๋ยวก็ตักข้าวกินเองได้แล้วทีนี้
เล็บเมื่อก่อนกับเล็บตอนนี้
อืมตัวเล็บพี่ให้พี่
ฮะ
นี่ครับ
ให้พี่เล็บตัวก่อนมาก่อน
เนี่ยฮะดูตั้งแต่ก่อน
โอ้
แต่ตอนนี้ออกแล้วเดี๋ยวก็เริ่มมี
นี่เมื่อก่อน
เดี๋ยวก็เริ่มขึ้นมาใหม่
อืม เล็บเมื่อก่อน
เล็บมันงอก
งอกใหม่ใช่ไหมอาจารย์
งอกใหม่
ขึ้นได้ด้วยครับอาจารย์
เดี๋ยวงอกใหม่
ได้ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวประมาณสักสิบห้าวันเดือนหนึ่งเล็บก็จะน่าจะเปลี่ยนแปลงมันจะมันจะขับไอ้พวกที่เป็นเชื้อราอะไร
ผมว่าหมอ ที่รักษาคุณวินัยอยู่ ถ้ามาดูคลิปนี้ก็บอกว่า ไอ้เหี้ยเอ้ย กูรักษาเขามาตั้งนาน มึงมาจากไหนวะเนี่ย
ที่มัน
อืม
ตายๆเนี่ยมันค่อยๆขึ้นมา
ตอนนี้คือไม่ไม่มีเล็บเลยสักนิ้วเลย
อ่า แล้วก็เนี่ยผิวเนี่ยตอนนี้ขาวมากเลยเนี่ยขาวแล้วจากมาวันแรกนี่ดำ เอาง่ายช้ำเลือดช้ำหนองอ่ะเหมือนตายสามวันอ่ะ แต่ว่าไอ้รูปนั้นเนี่ยเหมือนตายเป็นเดือน
อืม
นาน
แต่ยอมรับสุดยอดนะ
เรื่องจริงเรื่องจริง
สุดยอดมากใจทั้งผัวทั้งเมียนะ
ครับ
โอ้โหอยู่กันยังไงอ่ะ คนหนึ่งก็โอ้โห เหมือนศพเหมือนคนเน่าอีกคนนึงก็ดูแลศพอ่ะ นะ
มันมันเหมือนมัน มีวาระเนาะที่ที่ให้ได้ได้เจอเขาบอกว่าทำไมทำไมถึงเพิ่งได้มีโอกาสมารักษาว่าจริงๆอาจารย์เอกอ่ะเอ่อพยายามติดต่อมา
มันเป็นกรรมร่วมกัน
ตั้งแต่ช่วงที่เป็นข่าวแรกๆแล้วล่ะสาม
มีหลายคนให้อาจารย์ประสานติดต่อหลายคนก็ติดต่อให้
สามปีแต่ว่า ง่ายๆพูดง่ายๆคือมันเข้าไม่ถึงเข้าไม่ถึงแล้วก็ไม่มีโอกาส
อืม
เนี่ยตอนข้อพับอาจารย์
โอ้โห
คือมันเหมือนแบบหนังพร้อมจะหลุดทั้งตัวแล้วอะ
<laughs>
โอ้
นะมันก็ต้องมีเวลาหมดของมันวิบากมัน
โหนี่คือข้อพับนะช่วงข้อพับ
ใช่ ตอนที่ช่วงที่เขาแบบติดเตียงเก้าเดือนอะสภาพอย่างเงี้ยเกือบทั้งตัว
ลองกลับมา
แล้วเราเองจะต้องคอยดูแลเขาคอยพาเขาเข้าห้องน้ำช่วงมีอาบน้ำไม่ได้อยู่สามเดือนอะเอใช้วิธีแบบว่า
ดูนะเดี๋ยวข้างนี้ พลิกได้ไหมหรือให้อะไรก็ได้
ช่วงที่อาบไม่ได้
ไปตรงนู้นก็ได้
อาบไม่ได้เอใช้น้ำเกลือเช็ด ใช้น้ำเกลือแล้วก็
ไม่เป็นไรอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวนั่งข้างบนแล้ว
ทำแผลให้เขาอะ
จากนี้กำไม่ค่อยได้เลย
เจ็บครับ
เจ็บ
มันเป็นป่องๆอยู่
อ่าอ่าเห็นไหม
มือกำไม่ค่อยได้
มือนี่หนังหนังนี่หนา
ครับใช่ครับ
หนาแล้วก็เจ็บกำไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวรอดูอีกสักห้านาที วางธรรมดาครับไม่เป็นไร
ห้านาทีดีขึ้นทันตาเลยเหรอ ของแท้
อ่าเห็นไหมกำมือได้แล้ว
อืม
จากมือที่กำไม่ได้ อ่ะอีกรอบหนึ่ง วางอะไรไม่เป็นไร
ก็ใช้ศาสตร์พลังจิตนี้สามารถ ฟื้นฟูได้ทั้งร่างกายนะครับก็ขอให้ ผิวภายนอกมันดีก่อน
ไม่เป็นไรเรื่องอื่นไม่ใช่ปัญหา ทีนี้กำคล่องเลยรอบนี้ เอากำเลย มาสนิทมือละ
ทำได้ ทำได้
วางลงครับวางธรรมดา
เจ็บเจ็บที่ข้อ
เจ็บที่คอนะ วางธรรมดาครับไม่ต้องเกรง ทำให้ไม่ต้องไม่ต้องกลัวละ ปี้ปี้ปี้ ปี้ลองกำที่พอเจ็บไหมทีนี้ มาแล้ว
อันนี้คือวันเดียว ยอดวิวขึ้นไป สี่หมื่นห้าพัน คลิปแล้ว โอ้นี่จริงๆคือตั้งแต่เจ็ดวันที่แล้วแล้วเนี่ย วินัยอึ้งเจอน้ำพรมล่างแผลยุบเอกพลังจิตรุดช่วย เดิมพันถ้าไม่หายเลิกช่วยคน นี่คือข่าวตั้งแต่เจ็ดวันที่แล้วแล้วแสดงว่ามันเป็นข่าวมาสักพักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวนะ อันนี้คือคลิปของโหนกระแสตั้งแต่สี่ปีที่แล้ว ฝ่ามือพลังจิตรักษาโรคได้จริงหรือ คืออาจารย์เอกแก รักษาคนมาอย่างยาวนานนี้ตั้งแต่สี่ปีที่แล้วแล้วเนี่ย นี่แกมาก่อนการนานมากนะเพิ่งมาบูมตอนนี้นี่ ไปออกโหนกระแสมาแล้วรอบนึงแต่ว่าตอนนั้นยังไม่บูม อาจารย์เคยติดคุกไปแล้วครั้งหนึ่งพี่ใช่หรอ ฝ่ามือพลังจิต ติดคุกเหรอ จริงหรือไม่อาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตตบถีบหายทุกโรค เดี๋ยวนะไม่มี ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับการเข้าคุกนี่ ฮะ สบส.โจเอาผิดอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิต เปิดรักษาผู้ป่วยไม่ได้วัด บุกตรวจสอบอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิต โอ้ ศูนย์อาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตปิดเงียบทำคนไข้รอเกอร์ นี่คือข่าววันนี้เลยเหรอ สบส.จ่อเอาผิดอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตเปิดรักษาผู้ป่วยไม่ได้รับอนุญาตโทษสูงคุกห้าปี ข่าววันนี้ บุกตรวจสอบอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตหลังพบเข้าข่ายอวดอ้างรักษาสารพัดโรค ชลน่านสั่งสาธารณสุขเอาผิดอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิต เฮ้ย อันนี้คือ ทำการตัดกิ่งตัวแปรนี่ ผมว่าคุณหมอชลน่านแกน่าจะตกใจอะว่าเห็นตัวแปรของตัวเองโผล่มาในจักรวาลได้ยังไง ที วี เอ ทำงานผิดพลาด สรุปแล้วไม่รู้ว่าอาจารย์เอกเคยเข้าคุกไหมแต่ว่าดูทรงแล้วตอนนี้น่าจะใกล้แล้ว ต่อให้ไม่เคยก็น่าจะใกล้แล้วเกมแล้วเหรอ อาจารย์เอกโบยลูกศิษย์เรียกเงินยันเป็นฤาษีรับแค่ค่าครู Holy Jesus แตกสรุปแล้ว สี่ปีที่แล้วออกโหนกระแสรอดแต่ว่าตอนนี้ไม่รอดแล้ว